ดีครับ
สวัสดีครับ พวกผม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/7ของโรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยาครับ
ผมนายจักรวรรดิโชคพัฒนาเชษฐ์ม.4/7เลขที่2ครับ
ผมนายอภิภูตั้งวรรณชพงศ์ม.4/7เลขที่8ครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวชมพูวรรณจันทวงศ์เลขที่ 36 มาจากชั้นปีที่4/7ค่ะ
ดิฉันนางสาวจรุภาวงศ์ธรรม เลขที่ 11ม.4/7ค่ะ
ดิฉันนางสาวยดาวงศาชุมเลขที่ 12ม.4/7ค่ะ
ดิฉันนางสาวปัทมาพรพิรมาศเลขที่ 24 ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำกิจกรรมจำลองการเรียงระดับชั้นหินกันค่ะ ไม่ใช่กลับมา
ประสงค์กิจกรรม อธิบายการวางตัวและการลำดับขั้นตอนตามแบบจำลองที่สร้างขึ้น
วัสดุอุปกรณ์ ทรายจำนวน 3 สี สีละ 100 กรัม 2. ภาชนะทรงกระบอก 3. น้ำเปล่า 4. ช้อน
วิธีการทำกิจกรรม 1. ใส่น้ำในภาชนะใสทรงกระบอกให้มีระดับความสูงของน้ำประมาณ 10 เซนติเมตร 2. ใช้ช้อนตักทรายและค่อยใส่ลงในภาชนะข้อที่ 1 ทีละ 1 สี โดยให้ทรายแต่ละสีมีความหนาของชั้นทรายประมาณ 2 เซนติเมตร และสังเกตการกระจายตัวของทรายแต่ละสี